สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำหน่อไม้ไผ่ตงต้มซี่โครงหมูนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะต้มหน่อไม้ก่อนค่ะ เราจะต้มหน่อไม้ ทิ้งสักหนึ่งน้ำนะคะ เราตักขึ้นก่อนนะคะ ตักหน่อไม้ขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วเราก็เปิดกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผัดสามเกลอก่อนค่ะ เอาสามเกลอลงไปผัดนะคะ ผัดสามเกลอให้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้มาใส่นะคะ ก็ตั้ง น้ำให้เดือดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ใส่หน่อไม้ไปค่ะ หน่อไม้นี่ก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาไป1ทัพพี แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชา ก็เอาฝาปิดหน่อย ตอนนี้หน่อไม้ก็กำลังเดือดนะคะ ต้มหน่อไม้ของย่าพรก็กำลังเดือด เราก็ไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดดูค่ะ เดี๋ยวย่าพรจะเปิดฝามาดูแล้วก็ชิมสักหน่อยสิ ว่าน้ำเขา มีรสอร่อยหรือยัง อีกนิดนึง มีรสของสามเกลือนะคะสามเกลืออยู่นี่ก็มีก็พริกไทย รากผักชีกระเทียม แล้วยายพรก็ตำตำตำ ตอนนี้ซี่โครงหมูก็ยังสุก แต่ยังไม่นิ่มเท่าที่ควรนะคะก็ต้มต่อไปอีกหน่อยนึง เราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าฝาจะเคี่ยวได้ก็น้ำก็จะแห้งลงนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เคี่ยวต่อไปอีกหน่อยนะคะ อีกพักหนึ่ง หน่อไม้ไผ่ตงต้มเนี่ยนะคะ หวานนะคะ ก็ไม่ขม เราก็ ต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำแล้ว ย่าพรก็เปิดฝาค่ะ เพราะว่า ควันอบ เดี๋ยวขยับ กล้องออกหน่อย เพราะว่าจะร้อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมตัวหน่อไม้หน่อย ตัวหน่อไม้ก็อร่อยแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว แล้วเราก็หรี่กระทะ ได้เลยค่ะ หรี่ไปนะคะ ให้เขาเดือดน้อยๆ ต้มต่อไปได้นะคะ เจ้าพรก็จะเอาผักชีใส่ลงหน่อยค่ะ ใส่ผักชีหน่อยนะคะ แล้วก็จะตักขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ในนี้ก็มี พริกไทยนะคะ เข้มข้นมากๆเลย นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้ไผ่ตงกับซี่โครงหมูของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ